บ่มีบอกว่าจักวัตต์จักวัตต์นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับเปิด สวิตช์ก่อน ปึ๊บหมูธรรมดาเด้อครับ จริงๆแล้วก็ยังบ่ได้หาคำตอบเด้อครับเพราะว่า มันยังบ่มีสถานที่ทดลองแต่ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพามาเบิ่งไอ้ระบบน้ำของผมนะครับที่มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเพิ่นถามมาในไอ้ YouTube ว่า ถ้าเราต้องการที่จะส่งน้ำแบบ ท่อ2นิ้วแล้วไปเหลือรถนิ้วหนึ่งนะครับในระยะ ทางชันนะครับ ความชันประมาณ10เมตร มันจะได้บ่ ในส่วนตัวผมคิดว่าได้นะครับ คือใช้ปั๊มเขียวตัว375วัตต์นะครับ ปั๊มเขียวตัวนี้ ในท่อของผมนะครับ เนี่ย ในท่อเนี่ย ตัวนี้เนี่ยปกติมันจะแถม2นิ้วมาให้นะครับแถม2นิ้วแล้วก็แถมนิ้วครึ่งมาให้ ผมก็เอานิ้วครึ่งมานะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ตามหลักการให้มันดันขึ้นมานะครับ แล้วก็มาลดเหลือนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งนี่ผมคิดว่า ถ้ามันดันขึ้นมาแล้วนี่นิ้วหนึ่งนี่น่าจะได้2ท่อนนะครับ นิ้วหนึ่ง2ท่อนไปเลยแต่ตอนนี้คือ ระดับน้ำของผมนะมันอยู่ตื้นนะครับผมไม่มีไอ้ บ่มีไอ้หม่องที่จะไปลองนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสระซื่อๆนะครับ ถ้าอยู่ริมห้วยก็อาจจะมีที่ลองอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งความแห้งของน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมต่อแผงโซล่าเซลล์แผงเดียวนะครับ แผงเดียวคือแผงโพลี แผงนี้ ได้มาแต่ไสนอ อ๋อที่เป็นแผงที่ไอ้บ่มีอันนั้นนะครับบ่มี สติกเกอร์เพิ่นจะติดแบบนี้เนี่ย ประมาณนี้นะครับ บ่มีบอกว่าจักวัตต์จักวัตต์นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับเปิด สวิตช์ก่อน ปึ๊บ ครับ น้ำ ทำงานเลยได้ครับนี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งปลายสายนะครับเพราะว่าปลายสายประมาณเกือบ30 เมตรนะครับ ไปเบิ่งปลายสายนะครับอันนี้ก็คือ มาจากนู้นนะครับ จะเป็นสายยางประมาณ โบซี่หุ่นกับ6หุ่นนะครับ อันนี้คือสวนแตงของคุณยาย เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่า มันจะออกแรงไหมนะครับ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อครับ แรงใช้ได้ครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ถ้าจะแนะนำจริงๆของพี่เพิ่นที่เพิ่นถามผมมานะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นดูดจากสระ สระนี่ประมาณลึก10 เมตรผมบอกครับนะ เพราะว่ามัน หรือว่าความชันหรือว่าอีหยังนะครับ คือยังไม่รู้ว่าพื้นที่ของเพิ่นเป็นจั่งใดนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราจะใช้แบบนี้นะ หรือว่าดูดจากสระ แล้วต่อขึ้นไป เป็นแทงน้ำอีกบ่นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราใช้โซล่าเซลล์นะครับ เราจะต่อขึ้นเป็น6หุ่นก็ได้นะครับ คือขอให้มันสูงที่สุด หรือว่าขอให้มันมาถึงพื้นที่ของเรานะครับ จริงๆแล้วก็ยังบ่ได้หาคำตอบนะครับ เพราะว่า มันยังบ่มีสถานที่ทดลอง แต่โดยส่วนตัวเราคิดว่า มันได้ครับ แล้วถ้าเป็นส่วนตัวของผม ผมก็จะบ่ใส่1นิ้วครับ ถ้ามันไม่ขึ้น ผมจะใส่ประมาณ6หุ่น นะครับ6หุ่นต่อขึ้นไปอีก ให้มันมีแรงดันขึ้นไปอีกนะครับ มันก็ประมาณ10 เมตร ผมว่ามันน่าจะได้อยู่แล้วครับ1นิ้ว แต่ผมว่าแรงมากเลย ดันแห้งอีหลี เป๋าด พูเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ของเราก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ